สวัสดีครับ ผมอะตอมนะครับ คนที่ได้ TCAS รอบ 1 อันดับที่ 1 นะครับของปี 68 ก็ตอนนี้นะครับก็ได้มีโครงการร่วมระหว่างผมนะครับจากเพจ AiTcas.com แล้วก็เพจลุงวิศวกรสอนคำนวณนะครับได้เปิดตัวของโครงการ Cyborg University นะครับ สำหรับสายวิศวะและก็สาย tech เพื่อที่จะทำให้เด็กปีรุ่นต่อๆไปนะครับไม่เพียงแต่จะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้ แต่ว่าจะต้องเป็นคนที่ลงมือปฏิบัติจริงได้ทำงานจริงๆได้ในทางด้านของวิศวกรรม และก็สาย tech ไม่ได้เป็นแค่เสือกระดาษ ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์นะครับจากที่ผมได้ไปสอบถามทั้งรุ่นพี่ที่สอบติดแล้วก็ไม่ติดนะครับในหลายๆคณะนะครับหลายๆมหาลัยผลลัพธ์นะครับหรือว่าสิ่งที่เขาไปทำมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาผิดซ้ำๆกันสำหรับคนที่เขาไม่ติดแล้วคนที่เขาติดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาทำแตกต่างกันจากคนที่เขาไม่ได้ สิ่งนั้นคือตัวเรื่องของผลงาน ผลงานเนี่ยครับไม่ใช่แค่ว่าการไปลงคอร์สติวไม่ใช่เพียงแค่ว่าการไปลงคอร์สค่าย อะไรอย่างนี้มันไม่เพียงพอนะครับมันไม่ได้บ่งบอกมากพอแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการไปลงโปรเจกต์ที่ได้ทำจริงๆได้ลงมือปฏิบัติจริงๆได้ไปแข่งขันจริงๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไปสะท้อนให้กรรมการเห็นด้วยตอนที่เราไปสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้ทำจริงหรือเปล่าเด็กคนนี้หรือว่าเขาแค่ออกไปจ้างมาทำซึ่งมันมีจุดที่กรรมการมองเห็น TCAS ทั้งหมดนะครับมี4รอบนะครับรอบแรกนะครับเป็นเกี่ยวกับรอบของ Portfolio ซึ่ง หลายๆมหาลัยก็จะรับรอบนี้เป็นหลัก รอบที่2คือรอบโควต้าอันนี้เนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกมาค่อนข้างน้อยละนะครับสำหรับคนในเขตที่ทางมหาลัยเนี่ยคัดสรรเอาไว้ให้แล้วนะครับส่วนรอบ3เนี่ยคือใช้ผลคะแนนสอบล้วนๆเลย ก็คือถ้า เก่งคณิตก็ คณะไหนเวทน้ำหนักเนี่ยด้านนี้เยอะหน่อยเนี่ย คนที่เก่งด้านวิชาการเนี่ยก็จะได้เปรียบ ส่วนรอบ4เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นรอบที่บางมหาลัยก็มีบางคณะก็มีบางคณะก็ไม่มีเป็นรอบสำหรับ ท้ายๆลงมาละนะครับ ที่เรามาเลือกรอบหนึ่งเนี่ยครับเพราะว่า อย่างแรกเลยคือรับเยอะสุด รับเยอะสุดเนี่ยแหละคือเพิ่มโอกาสและอย่างที่2เนี่ยเราเนี่ยต้องการที่จะทำเกี่ยวกับด้านของสาย tech สาย tech ในที่นี้เนี่ยเป็นการที่เราจะลงมือปฏิบัติจริงแล้วการทำผลงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นการนำผลงานเนี่ยที่เราปฏิบัติจริงๆเนี่ยมาใส่พอร์ตไม่ใช่ ผลงานที่แค่ไปเข้าค่ายดู passion แค่นั้นไม่พอครับ
สวัสดีครับ ผมจากเพจลุงวิศวกรสอนคำนวณนะครับสำหรับเพจลุงวิศวกรก็เป็นเพจที่เราจะแนะนำ concept ของการสร้างเทคโนโลยีหรือว่าการใช้ลักษณะของเวิร์กช็อปเนี่ยมาทดลองทำจริงนะครับ นั้นในโครงการเนี่ยน้องๆจะได้มาทดลองทำจริงนะครับที่ shop จริงนะที่โรงงานจริงนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้จากวิศวกรนะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญจริง ๆนะครับในบริษัทเรานะครับ ก็จะให้คำแนะนำต่างๆนะครับในการสร้างเวิร์กช็อปแล้วน้องสามารถที่จะนำไป ใส่ใน portfolio ได้นะเดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับ จากวิดีโอที่ได้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าเราจะมี machine นะทุกอย่างที่เรียกว่าพร้อมสำหรับการสร้างโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์เราจะไม่ใช่การสร้างแบบ DIY ทั่วไปที่ใช้เครื่องมือแบบเล็กๆ ของเรานี่จะเป็นก็เรียก professional machine ที่ใช้งานจริงในอุตสาหกรรมนะไม่ว่าจะเป็นพวกอุตสาหกรรมรถยนต์นะหรือการสร้าง part ชิ้นส่วนต่างๆนะก็คือก็จะใช้ machine พวกนี้นะในการผลิตทั้งหมด ดังนั้น เรียกว่าทฤษฎีต่างๆที่ มีอยู่ในหนังสือเราจะสามารถที่จะนำมาลองจริงได้นำมาลองจริงได้เลยว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นการ speed ของ machine ที่จะ เจาะงานเราจะเจาะงานด้วยความเร็วเท่าไหร่เราสามารถที่จะเอาจากที่คำนวณนี้ออกมาใช้งานจริงได้เลย แล้วก็เราจะเห็นเป็นผลลัพธ์จริงนะครับได้ทดลองทำจริงเลยนะครับ ดังนั้นเรียกว่าทฤษฎีที่อยู่ในตำราเราจะนำมาลงเวิร์กช็อปจริง ๆ แล้วเราจะเห็น process ทั้งหมดนะครับที่ จะทำให้ทฤษฎีเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะนำไปอธิบายในขณะที่เราสัมภาษณ์ได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็อาจารย์ก็จะเข้าใจนะเพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยก็จะทราบจุดนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามารวมพลังกับทาง Cyborg แล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าทาง Cyborg University เนี่ยก็เป็นเพจที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะฮะในเรื่องของ TCAS นะครับ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แล้วก็มีผลงานจริงนะครับจากการสอบได้ 37 สาขา ซึ่งก็ถือว่าไม่ง่ายนะบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับนะในยุคปัจจุบันนะเราจะต้องมีความรู้แบบอยู่ในระดับค่อนข้างสูง นะส่วนเพจลุงวิศวกรเนี่ยก็จะช่วย support ในส่วนของการสร้างโปรเจกต์นะครับเวิร์กช็อปต่างๆ ซึ่งทางทีมงานเราก็มีทั้งทางด้านใครสนใจทางด้านซอฟต์แวร์เราก็มี software engineer ใครสนใจทางด้านการสร้างเวิร์กช็อป เราก็มี Engineer Mechanical Electrical Electronic Engineer พร้อมที่จะ support นะครับในส่วนของ การสร้างโปรเจกต์ดังนั้นก็สบายใจได้เลยว่าโปรเจกต์ที่ได้จากการ collaborate กันระหว่าง AiTCAS เนี่ยกับเพจลุงวิศวกรเนี่ยก็จะฟิวชั่นกันนะครับได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
โครงการ Cyborg University นะครับของสาย Tech นะครับ สาย Engineer สิ่งที่จะดีที่สุดเลยคือจะได้ลงมือปฏิบัติจริงกับคนที่ทำได้จริงๆนะครับได้เรียนรู้กับวิศวกรมืออาชีพนะครับ ได้ลงมือทำจริงๆคือทุกอย่างคือ ลงมือปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติไม่ใช่แค่การไปนั่งแสดงละครนะครับคือเราจะทำจริงๆเลยนะครับคือในส่วนที่เราได้ปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยครับมันจะมีผลต่อการสัมภาษณ์อย่างมากเนื่องจากว่ากรรมการเนี่ยเขาจะจี้ลงไปเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์เลยนะครับยิ่งคนสัมภาษณ์น้อยๆเนี่ยครับโดนแน่นอน เขาจี้ลงไปเลยว่าอันนี้คุณทำยังไงอันนี้คุณใช้ซอฟต์แวร์อะไรไหนคุณลองอธิบายทฤษฎีอันนี้ให้ไปสอดคล้องกับคณิตศาสตร์บทนี้หน่อยถ้าตอบไม่ได้เนี่ยคือเขาก็รู้เลยว่าไม่ได้ทำจริงนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมากพอ ซึ่งการที่เราได้ลงมามือปฏิบัติจริงเนี่ยคือมันจะเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นไปอยู่แล้วนะครับแล้วยังไงมันก็เป็นผลดีต่อการไปสอบสัมภาษณ์อยู่แล้วนะครับ คำถามที่ว่านะครับ เรียนมหาลัยชั้นนำเนี่ยดีกว่ายังไงนะครับ คือกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยครับตั้งใจอาจารย์ก็ตั้งใจสอนดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับความรู้มากกว่าการอยู่ในกลุ่มอยู่ใน environment ที่มันแย่ๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนอยู่ในมหาลัยต่างจังหวัด ซึ่งก็แนะนำว่าให้จูงมือผู้ปกครองมานะครับวันที่ 6 นี้นะครับที่ Uncle Co-working Space นะครับอยู่ที่ MRT สนามเป้า ขับรถมาได้นะครับ เข้ามาปรึกษากันนะครับว่าplan เป็นยังไงอยากจะเข้าที่ไหนนะครับ ซึ่ง เราเนี่ยมีการันตีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมหาลัยนะครับซึ่งเราการันตี top tier นะครับ1ใน3ประจอมเนี่ยได้แน่นอนนะครับ คือความพิเศษของที่นี่นะครับคือไม่เพียงแต่ว่าจะมีผมนะครับเป็นคนที่เข้าไปโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของการทำ portfolio การทำ ในเรื่องของการสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยครับการันตีนะครับการันตี3พระจอมนะครับ ที่ใดที่1ของ3พระจอม คณะวิศวะได้แน่นอนนะครับอันนี้ให้เข้ามานะครับ
สำหรับน้องๆที่เรียกว่าไม่มีพื้นฐานมาเลยนะครับก็ คือเนื่องจากทางเราเนี่ยเพจลุงวิศวกรสอนคำนวณทุกคอร์สที่เราสอนเนี่ยจะเป็นการแนะนำตั้งแต่ศูนย์นะดังนั้นน้องไม่ต้องมี basic อะไรเลยนะทีมงานของเราเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านของการ training จะแนะนำ ตั้งแต่ศูนย์เลยว่าจุดไหนที่ควรจะเรียนก่อนจุดไหนที่ควรจะเรียนหลัง ความพิเศษของเพจเราก็คือเราจะนำทฤษฎีที่ใช้งานจริงไปใช้งานได้เลยนะเอามาสอนนะดังนั้นตัวไหนที่มันยังไม่จำเป็นเราสามารถที่จะมาเรียนรู้ตอนหลังได้ นั้นทางทีม engineer ของเราก็จะแนะนำให้นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ทำสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างโปรเจกต์ดังนั้นถ้าเราสมมตินะเป็นสูตรคำนวณแล้วกันเอามาเรียงกันนะตั้งแต่การสร้างโปรเจกต์ตั้งแต่จะจุดเริ่มต้นนะ beginning จนถึงสิ้นสุดเนี่ย เราจะเห็นว่าสูตรคำนวณในแต่ละจุดเนี่ยเราจะเอาไปจุดไหนจะไปอยู่ในจุดไหนของโปรเจกต์ของเรา นะซึ่งจุดเนี้ยก็ จะเห็นภาพชัดเจนนะมากกว่าเอาตำราหนึ่งเล่มนะแล้วก็มาจับสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้นะแล้วบางสูตรเราไม่ได้ใช้แล้วเราจะอ่านทำไมเราจะเรียนทำไมอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนมักจะถาม นะในจุดนี้นะครับ
สำหรับรอบ 3 นะครับ ที่ผมอาจจะไม่ได้แนะนำเนื่องจากว่ามันมีเพียงการสอบแค่ 2-3 วันเท่านั้นเองของอย่าง A-level ซึ่งถ้าเกิดว่าเราป่วยในช่วงเวลานั้นปุ๊บที่ทำมาทั้งหมดอาจจะจบลงไปเลยก็ได้ ซึ่งมันเป็นแค่วันเดียวแต่ถ้าสมมติว่าเราเข้ารอบหนึ่งล่ะรอบหนึ่งเนี่ยมีช่วงระยะเวลาการรับสมัครเนี่ย เยอะมากๆเลนจ์เป็นเกือบเดือนนะครับเราสามารถที่จะเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะกดสมัครได้ นะครับการสอบสัมภาษณ์เนี่ยเราสามารถที่จะเตรียมตัวก่อนได้มีของมหาลัยที่อื่นเนี่ยที่เปิดรับก่อนเราสามารถที่จะเข้าไปลองดูก่อนได้เราเอาที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นที่สำรองแต่ถ้าสมมติว่าเป็น A level รอบ3เนี่ยคือ วันนั้นคือวันเดียวคือจบเลยคือ cut off เลยไม่มีสำรองนะครับ ในการสอบรอบนี้นะครับมีอยู่3อย่างนะครับที่มีความสำคัญอันแรกคือเรื่องของคุณสมบัติคุณสมบัติในที่นี้เนี่ยหมายถึงทั้งเกรดนะครับทั้ง requirement ต่างๆเช่นเรื่องของคะแนนสอบ IELTS นะครับคะแนนสอบภาษาอังกฤษ คะแนนสอบด้านวิชาการนะครับที่เป็นทางด้านของฝั่งคณิตศาสตร์นะครับพวก CU AAT อะไรพวกนี้ครับที่ต้องไปสอบแยกส่วนนี้เนี่ย ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับดังนั้นเนี่ยวันที่6ควรมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัว ทั้ง3อย่างที่ผมกำลังจะพูดต้องเตรียมตัวทั้งนั้นนะครับอันที่2คือเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของ Portfolio ของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่งอัดนะครับที่เดือนสุดท้ายนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์เยอะๆนะครับถ้ากรรมการจับได้อันนี้ยังไงก็โดนปัดออกนะครับเพราะยังไงก็รู้นะครับว่าอันนี้คือ ไม่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่แรกนะครับ gap ของเวลามันมีพิรุธนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องมีระยะเวลาที่เราทำจริงต้องเห็นว่าทั้งไทม์ไลน์เราเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับคือเรื่องของทักษะด้านการสื่อสารนะครับ เราทำโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับเกรดเราครบแล้วเขาเรียกไปสัมภาษณ์ละอันนี้เนี่ยเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่านนะครับบางที่ที่ผมไปสัมภาษณ์นะครับไม่ใช่แค่1ต่อ1นะครับเขาเอาแค่ 10% ของในนั้นดังนั้นเนี่ย การที่เราสามารถที่จะแนะนำไม่ใช่แค่แนะนำตัวเองแต่ว่าแนะนำโปรเจกต์ของเราได้นะครับสามารถที่จะอธิบายโปรเจกต์ให้เขาเข้าใจได้ว่า ในมุมนี้เนี่ยมันคืออะไรอธิบายได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็เป็นทักษะที่ต้องฝึกอีกนะครับไม่ใช่แค่ไปนั่งฝึกให้อยู่ในหัวนะครับไม่ใช่แค่ไปนั่งฝึกแค่พูดกับตัวเองหน้ากระจกมันไม่พอนะครับ เพราะการสัมภาษณ์จริงๆคือคนจริงๆนะครับดังนั้น จะฝึกก็ต้องฝึกกับคนจริงๆนะครับคนที่เราไม่รู้จักซึ่ง ภายในตัวโครงการของเราเนี่ยครับ มีฝึกแบบนี้แน่นอนนะครับ เป็นสิ่งที่เตรียมไว้ให้ครบแล้วนะครับเหลือแค่ว่าเรื่องของใจเราว่าเรามี passion ไหมถ้ามีมานะครับมาคุยกันลากมือผู้ปกครองมานะครับแล้วก็มาดูกันว่าแผนของเรา1 2 3จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเดือนเราจะทำอะไรนะครับ ดังนั้น แนะนำว่าให้มาคุยนะครับวันที่6เข้ามาคุยกันครับ
สำหรับน้องๆที่รู้สึกว่าตัวเองเกรดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จุดนี้เนี่ยสบายใจได้นะเพราะว่าการสร้างโปรเจกต์สร้าง portfolio ในครั้งนี้เนี่ยในรอบการสอบครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเรื่องจุดนี้สบายใจได้นะทางทีมงานของเราเนี่ยมีความพร้อมนะเรียกว่าในทุกๆด้านนะเพราะว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะในเรื่องของเกรด นะเราสามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยมั่นใจได้นะว่าสามารถที่จะผ่านเงื่อนไขต่างๆนะครับของมหาลัยในแต่ละมหาลัยได้แน่นอนนะครับแล้วก็เรียกว่าทีมงานของเราไม่ได้ดูเฉพาะแค่โปรเจกต์อย่างเดียวนะเราดูครอบคลุมทั้งหมดนะครับนะในทุกเงื่อนไขนะทุกมหาลัยในประเทศไทยเราจะมีเขาเรียกว่าข้อมูลมหาลัยนี้คณะนี้นะต้องใช้เกรดเท่าไหร่นะครับนะแล้วถามว่าตัวเกรดเนี่ยมันสามารถที่จะเรียกว่าผ่านจุดนี้ได้ไหมเราจะ ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับนะดังนั้นเรียกว่าทุกเงื่อนไขเราจะ recheck หมดเลยนะจะทำ checklist หมดเลยในทุกเงื่อนไขนะครับนะทั้งเรื่องของการเกรดนะทั้งเรื่องของผลงานต่างๆนะครับ ก็จุดนี้นะครับเรียกว่าสบายใจได้เลยนะครับนะทางทีมงานนะพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับก็วันที่ 6 นี้นะครับ อยากจะเชิญชวนนะเข้ามาพูดคุยก่อนนะครับจุดนี้ท่านสบายใจได้เลยนะครับเราสามารถที่จะ support ในจุดนี้ได้แน่นอนนะครับ สำหรับเวิร์กช็อปที่คิดว่าอาจารย์ที่สอบสัมภาษณ์นะจะรู้สึกว้าวนะก็จะมี อย่างเช่นง่ายๆเลยเป็นเวิร์กช็อปตัวหนึ่งที่อาจจะนำ AI เข้ามาแล้วก็เอามาใช้ในงานในงานจริงได้ลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาปัญหาจริงนะในอุตสาหกรรมจริงเนี่ยมาใช้ AI มาช่วยเนี่ยจะใช้เทคนิคอะไรนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบในสายของการลงเวิร์กช็อปนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็น แขนกลสักตัวหนึ่งตัวเล็กๆอะไรเงี้ยนะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากวิศวกรนะทางวิศวกรของเราก็จะมี การแนะนำการดีไซน์การออกแบบตั้งแต่การออกแบบเลยนะ แล้วก็ไปจนการผลิตจริงเราก็จะมีเครื่องจักรที่สามารถที่จะใช้ผลิตจริงได้ นะจะไม่ใช่ของเราเนี่ยจะไม่ใช่ DIY จะไม่ใช่ DIY ที่ใช้เครื่องมือทั่วไปแต่เราจะใช้เป็นเรียกว่า professional tool เป็น tool จริงๆนะครับเป็นเครื่องมือจริงๆเป็น machine จริงๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆนะก็จะตรงนี้เราก็จะได้ลงมือทำจริงนะครับก็จะได้เห็นภาพชัดเจนนะแล้วก็อาจารย์ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือสิ่งที่เขาจะต้องสอนในคณะวิศวะแต่น้องๆมีความรู้อยู่แล้วนะดังนั้นโอกาสที่เรียกว่าอาจารย์จะรู้สึกแบบเฮ้ย นะประทับใจนะในจุดนี้ก็จะมีมากกว่านะครับ สำหรับการสร้างโปรเจกต์จริงกับการสร้างโปรเจกต์ทำให้พอเห็นเนาะมันจะมีความต่างกันตรงที่อะไรฮะก็คือเราอาจจะรู้จริงคือถ้าทำโปรเจกต์จริงเนี่ยเราจะรู้จริงทุก process ทุกขั้นตอนนะเหมือนเราได้ทำจริงยกตัวอย่างเช่นอย่างหุ่นยนต์แล้วกันแขนกลสักหนึ่งตัวเนี่ย มันก็จะมี process ตั้งแต่การออกแบบนะการออกแบบก็คือว่าเอ๊ะเราควรจะใช้น็อตเบอร์ไหนดีเพื่อที่จะรับแรง support นะโครงสร้างของหุ่นยนต์ได้ เราควรจะใช้มอเตอร์ประเภทไหนอะไรเงี้ยนะก็จะเขียนโปรแกรมเข้าไปยังไงจะจ่ายไฟเท่าไหร่อย่างเงี้ยซึ่งจุดเนี้ยถ้าเราได้ลงมือทำจริงเนี่ยเราจะเห็นภาพนะแต่จะต่างกับอย่างยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะดู tutorial จากออนไลน์นะเขาอาจจะไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมดนะเขาจะมีแบบ tutorial คร่าวๆอาจจะมีเอกสารคร่าวๆให้เรา follow แต่ปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต่างกันนะดังนั้นถ้ามาลองทำจริงกับเพจลุงวิศวกรเนี่ยก็ทางเรามี engineer พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับนะหลังนั้นเราก็จะทราบทั้งหมดทุก process นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับคำถามที่จะเจอในวันสัมภาษณ์นะที่อาจารย์จะถามนะเราก็จะพยายามเรียกว่าคิดล่วงหน้าไว้ให้นะจุดนี้ก็ทางเราค่อนข้างพร้อม
คือส่วนหนึ่งนะครับในความเป็นลูกนะครับ เวลาเราอยากจะเข้าไปเรียนสักที่ที่หนึ่งเนี่ยมันมีความรู้สึกอึดอัดนะครับที่จะบอกกับผู้ปกครองว่าอยากจะเรียนที่นี่เนื่องจากว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วยเหตุผลอื่นๆนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะทำให้ผู้ปกครองนะครับมั่นใจว่าเลือกมาไม่ผิดที่นะครับ แม้ว่าเจ้าตลาดอื่นๆก็มีอยู่ทั่วไปนะครับที่มีอยู่ก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ก็อยากจะบอกว่า ของเราเนี่ยครับคือลงมือปฏิบัติจริงทั้ง ทาง Technical Skill แล้วก็ทาง Hard Skill เลยนะครับคือได้ฝึกครบนะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับด้านของไฟฟ้านะครับมีวิศวกรที่เป็น Professional ด้านไฟฟ้ามีนะครับ สนใจเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะครับมีวิศวะคอมที่นี่นะครับสนใจเกี่ยวกับด้านของซอฟต์แวร์มีวิศวะซอฟต์แวร์อยู่ที่นี่หรือสนใจทั้งหมดเลย แล้วเราอยากจะทำโปรเจกต์ที่ integrate ทุกอย่างเข้ามาร่วมด้วยกันเนี่ย ก็ทำได้นะครับ เพราะเราเนี่ยเรียกว่าเกือบจะเป็น1ต่อ1เลยนะครับดูแลนักเรียนแบบ1ต่อ1เลย เราไม่ทิ้งนะครับ ด้วยจำนวนคนที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มากนะครับ เราเนี่ยดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือข้อได้เปรียบแล้วจะไม่ได้ทำให้ หลงทางแน่นอนนะครับในส่วนนี้
ก็สำหรับเรียกว่าสิ่งที่จะได้นะสิ่งที่น้องๆจะได้จากโครงการนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะที่จะทำให้น้องเนี่ยเป็นเรียกว่าวิศวกรที่จบไปแล้วสามารถทำงานได้จริงนะก็จะมีอยู่2แบบเนาะจะมีวิศวกรที่ เรียนตามทฤษฎีหมดเลยนะตามทฤษฎีหมดเลยแต่ อาจจะไม่เคยทำโปรเจกต์จริงนะก็จะได้แค่แบบทำข้อสอบได้นะแต่ตอนไปทำงานจริงเนี่ยเวลาเราทำโปรเจกต์เวลาเราจะเข้าไปสัมภาษณ์งานนะ สิ่งที่ก็จะถามเลยเฮ้ยคุณมีผลงานอะไรมาบ้าง คุณเคยทำอะไรมาบ้างนะนั้นถ้าเราเคยทำโปรเจกต์อะไรมาก่อนนะสิ่งที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการสัมภาษณ์งานได้เนี่ยก็คือ เราทำสิ่งนี้เรามี process ประมาณนี้ เรา ทำสิ่งนี้มาก่อนเหมือนกับที่บริษัท นะทำอยู่ณตอนนี้เรามีประสบการณ์มาก่อนนั้น ถามว่า คนที่ยังไม่เคยทำอะไรเลยกับคนที่มีประสบการณ์ในการทำโปรเจกต์มาก่อนเนี่ยเขาจะรับใครนะซึ่งจุดนี้ก็แน่นอนว่าคนที่สัมภาษณ์งานก็จะรับคนที่มีประสบการณ์มาก่อนอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าอะไรครับไม่ต้องสอนเยอะนะไม่ต้องสอนเยอะไม่ต้องเรียนรู้งานเยอะคือแค่อธิบาย concept นิดนึงก็เราสามารถที่จะทำงานได้เลย นะมากกว่าวิศวกรบางคนที่อาจจะไม่มีประสบการณ์มาก่อนเรียนอย่างเดียว จนกระทั่งเวลามาทำงานจริงอาจจะไม่มีประสบการณ์นะนั้นจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อดีที่เราจะสามารถที่จะนำไปใช้ นะตั้งแต่ตอนเรียนไปจนถึงนู่นเลย ตอนที่เราจบเป็นวิศวกรแล้วนะครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับที่ยังกังวลอยู่นะก็อยากจะแนะนำนะโครงการนี้นะครับนะให้ผู้ปกครองนะครับได้ส่งบุตรหลานของท่านเนี่ยเข้ามาศึกษาจริงนะครับจากเรียกว่าประสบการณ์จริงนะครับจากทีมวิศวกรของเรานะครับที่ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับในการสร้างโปรเจกต์นะซึ่งถามว่าโปรเจกต์ของน้องต้อง perfect สมบูรณ์ในระดับแบบ วิศวกรเขาทำกันไหมก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะแต่ด้วยกับความ professional ของทีมงานเราเนี่ยเราสามารถที่จะแนะนำนะให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะทำโปรเจกต์ที่เพียงพอสำหรับการ นำเสนอนะแล้วก็ได้การตอบรับนะครับจากอาจารย์ ที่เป็นวิศวกรจริงๆเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเรียกว่าความรู้ของทางทีมงานของเราเนี่ยเรียกว่ามีความ professional นะที่น้องๆเนี่ยจะได้รับไปนะฮะแล้วก็สามารถที่จะนำโปรเจกต์เนี่ยนะครับไปใช้งานจริงได้นะครับแล้วก็เกิดประโยชน์ จริงๆด้วยนะไม่ใช่แค่เป็นโปรเจกต์นะครับง่ายๆนะเราเป็นโปรเจกต์ที่เราจะนำทฤษฎีทุกอย่างเนี่ยมา integrate รวมกันนะครับแล้วก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเป็น based on engineering จริงๆนะครับ สำหรับโครงการนี้ก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองด้วยนะครับก็เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับที่จะส่งบุตรหลานของท่านเข้ามานะครับ ก็สำหรับผู้ปกครองนะครับเรียกว่าโครงการของเราเนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่คัดสรรทุกอย่างนะออกมา พร้อมที่จะแนะนำนะให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้จริงดังนั้นเรียกว่าการจ่ายในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการจ่ายที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับนะเพราะว่า จะได้เห็นเรียกว่าน้องๆเนี่ยจะได้ลงมือทำจริงนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องๆลงมือทำครั้งนี้ไม่ได้แค่เฉพาะนะในส่วนของการสอบเข้ามหาลัยเท่านั้นนะแต่ยังส่งผลในขณะที่น้องๆเนี่ยเรียนนะครับน้องๆเรียนวิศวะนะไปจนกระทั่งน้องๆจบนะน้องๆก็ยังสามารถที่จะใช้วิชาที่เราแนะนำในวันนี้เป็น base นะเป็น basic พื้นฐานที่จะนำไปสู่การเป็นวิศวกรที่มีคุณภาพได้ในอนาคตนะครับนั้น ผู้ปกครองสบายใจได้เลยนะครับว่าการจ่ายครั้งนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
สำหรับกลุ่มเด็กนะครับที่อยู่ในสายอินเตอร์นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีการเตรียมตัวนะครับสำหรับเด็กสายอินเตอร์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคะแนนต่างๆเรื่อง IELTS เรื่องคะแนนภาษาอังกฤษนี้ผมไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของการสัมภาษณ์ มันต่างกันนะครับคนไทยไปสัมภาษณ์นะครับก็มือยังนั่งสั่นอยู่เลยฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้มันต้องเตรียมตัวนะครับ
ก็สำหรับผู้ปกครองที่เรียกว่ามีความกังวลในเรื่องของน้องๆที่อาจจะไม่ถนัดภาษาไทยนะครับ ก็อยากจะให้เข้ามานะมาปรึกษาเรานะเดี๋ยวทางทีมงานของเราเนี่ยสามารถที่จะให้คำแนะนำเป็นลักษณะเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ดังนั้นโปรเจกต์ต่างๆ ในการสร้างโปรเจกต์ต่างๆ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษนะครับในการ reference ต่างๆนะเราก็จะมีโปรเจกต์ของต่างประเทศนะที่เรานำมาใช้งานจริงนะครับนะแล้วก็นำมาสร้างเป็นโปรเจกต์จริง โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีข้อมูลที่เป็นลักษณะของภาษาอังกฤษโดยซะส่วนใหญ่นะดังนั้นก็เข้ามาได้เลยนะครับนะทางทีมงานเราพร้อมที่จะแนะนำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการสอบรอบ3นะครับ จะเรียกว่ามีความยากลำบากนิดนึงในส่วนของการทำข้อสอบจริงๆนะครับ ดังนั้นรอบหนึ่งนะที่เราจะส่งนะในช่วงแรกเนี่ยถือว่าเป็นรอบที่เรียกว่ามีความหวังมีความหวังนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะนำโปรเจกต์นะครับนะที่เราสร้างจริงนะครับนะไปใช้ในการสัมภาษณ์ได้นะเรียกว่าง่ายกว่ารอบ3แน่นอนนะครับนะจุดนี้นะครับ
สำหรับช่วงของการสัมภาษณ์นะครับก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับในหลายๆส่วนนะครับอย่างเช่น คณะอินเตอร์นะครับ ถ้าต้องการที่จะไปทำงานด้านต่างประเทศนะครับทางด้านของสายวิศวะนะครับก็ฝีมือถือว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีความต้องการนะครับ การที่ไปเรียนในสายวิศวะที่เป็นอินเตอร์นะครับจะต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยคือต้องฝึกนะครับ ผมเองเนี่ยครับพูดภาษาไทยเก่งแล้วก็คิดว่าภาษาอังกฤษจะไม่มีปัญหาแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับผมเองก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนะครับไม่ใช่ว่ากระโดดเข้าไปเลยมันก็ไม่ได้นะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะครับภาษาอังกฤษดังนั้นเนี่ย จุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับกลับมาที่ทางฝั่งของภาษาไทย นะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผมเคยย้ำไปแล้วนะครับในเรื่องของการที่เราไปลงมือปฏิบัติทำงานจริงๆนะครับได้ทำโปรเจกต์จริงๆเนี่ย สิ่งนี้มันทำให้ inner ของเราเนี่ยมันได้อยู่แล้วภาษาไทยเป็นภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องปรับอาจจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพนะครับ way ในการพูดโทนในการพูดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเหมือนกันนะครับ root มันมาจาก root เดียวกันแต่ว่าเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอันนี้ก็ใช้ภาษาที่ฝึกแตกต่างออกไปแต่ว่า way ในการฝึกก็ยังเป็น way คล้ายๆกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ของฝั่งทางผู้ปกครองเนี่ยครับที่ไม่มีเวลาที่จะดูแลลูกของท่านนะครับ ทางเราเนี่ยครับมี AI ที่เป็น personalized learning นะครับเป็น mentor ให้กับลูกของท่านนะครับเราก็จะ report ออกมาเลยนะครับว่าพัฒนาการเป็นยังไงนะครับของทั้ง 10 มิติ report ให้ดูทุกๆ เป็นราย อาทิตย์เป็นรายอาทิตย์นะครับได้เห็นพัฒนาการว่าเขาได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าprocess ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยจะเป็นการบ่มเพาะนวัตกรตัวจริงนะครับเข้าไปสู่สายอาชีพนี้นะครับ
สำหรับโครงการนี้นะถ้าใครที่สนใจนะครับก็อยากให้มา ในวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับที่เรียกว่า lab นะครับของลุงวิศวกรสอนคำนวณนะครับซึ่งอยู่ที่ BTS สนามเป้านะ ท่านสามารถจะเดินทางได้ค่อนข้างสะดวกนะครับเราจะเริ่มโครงการนี้นะประมาณ 10 โมงนะครับก็จะแนะนำนะโครงการนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมนะครับถึงแม้ว่าท่านยังไม่มีข้อมูลอะไรนะตอนนี้นะครับคือการมาร่วมในครั้งนี้เนี่ยรับรองว่าท่านจะได้ข้อมูลกลับไปแบบอย่างละเอียดแน่นอนนะครับก็อยากเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
So Cyborg University is the place that you're gonna learn in the practical term, not only in your book. Then if you want to get through in the portfolio round, this is really important to come here in 6 the April at Uncle Co-working Space. So we different from the tutor house or something like that, because we're gonna teach you to learn something that you can do in the real project. If you come in here, you not only can do just only the software, you can do the hardware that the tools that the professional engineer use, and you can do the research if you want to make your project more better than others. สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันวันที่ 6 นะครับที่ BTS สนามเป้านะครับเป็น Uncle Co-working Space นะครับ ตอน 10 โมงนะครับผมวันนี้ก็เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ